สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สมุดวัดเก่า
กำลังมาแอบเบิ่งคุณพ่อเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง
หาปีทันที
คือจั่งนักธุรกิจนี่ล่ะเบิ่งอิหยังคือมีใบมีหยัง
36 เนี่ย โอ้ยเลขตัวนี้ โอ้แม่นแม่น
โอ้ยเลย ตำรวจสิเบิ่งเด้ล่ะ เอา
ตำรวจบ่เป็นหยังอันตรางผ่อนรถ
นั่นน่ะ อือ สิเฮ็ดอิหยังเกาะคลิปนี้มีอิหยัง
อัน
จั่งใด
รถแม่เฒ่ามันเก่าจริงๆตั้งใจไว้แต่โดนเลยเด้
อืม
ตั้งใจไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วเขาเจ้ายังจำได้ความซุ่มมานี่
บ่
จำได้ว่าเฮาสิเอาแล้วแต่ว่าตอนนั้นรถบ่มี
ซุมมานี่คือมาอิหยังจั่งใด
มันเป็นบริษัท อันรถขายรถ
อืม
ก็คือยี่ห้อหนึ่ง บัดนี้เพิ่นมาจะมาลงพื้นที่มา
อ่า
เปลี่ยนมันเครื่องมันนั่นมันนี่แหละมาบูตอะเขาเอิ้น
อืม จั่นลูกข่อยแป๊บนึงเด้อพี่น้อง
ก็เลย
ลูกข่อยมันเห็นแก้วคุณยายแม่บ้านของข่อยค่ะพี่น้องค่ะยังไงวะคุณยายกินเบียร์ยังไงก็
โอ้ว่าเฮาว่า
ซั่น <laughs> โอ้ยขนาดใครตาเด้ยายเอ้ยเอาไปไว้ยายมันสิอาอยู่นี่เอา
บ่ได้ไปนำยายดอกเป็นจั่งสิไปขายหน้า
อืมอ่ะคุณพ่อคุยต่อ
บัดนี้เขามาลงพื้นที่เขาเลยจำได้นะมาดู
อืม
ก็เลยสิเบิ่งตารางผ่อนตารางหยัง อยากได้ให้แม่เฒ่าพี่น้องรถเราเก่าแล้ว
ตัดสินใจหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วครับ
เพราะว่าเนื่องด้วยเรารับผิดชอบเยอะนะจะลูกจะเต้าค่าใช้จ่ายเยอะเออ
แม่นๆแต่บ่ได้มีเงินเด้บ่ได้มีเงินเด้แต่ว่ามันเป็นความตั้งใจแล้วก็
ก็เลยคิดว่า
มันเป็นฮอดยามหนึ่งบัดเทื่อเราเกิด
ไตร่ตรองดีแล้ว
บ่แม่นว่ารถล้มรถหยังในอุบัติเหตุนี่คือว่าอุบัติเหตุรถตายจังซี่แหม
อืมเทื่อพาเราปีนเผา
โอ้ข้อยซ่อมให้เลาหลายแล้ว <laughs> ประเด็นน่ะ
เพราะว่ารถคันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ารถของเราคันแรก
อืม
คือทิปซื้อให้เราแต่ทิปอายุ19ปีเนาะตอนนี้ก็
เออบา
36แล้วมันก็จักปีละปี
คันนี้งามงาม
19 แต่อายุ19ตอนนี้เจ้าเท่าใด
คันนี้งามๆสัญญาว่า
เออ
<laughs> ยายว่าคันนี้งามๆว่าซั่นพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งกันว่าสิได้บ่แต่19ประมาณ10กว่าปีแล้ว
เออ
ก็เลยเอา
โอเค
มื้อนี้ลูกเขยเพิ่นก็เบิ่งให้พิจารณาแล้วว่า
โอ้ยนี่สิไปออกแล้วรถสิได้แล้วตอนนั้นน่ะ
เออ เขาบ่ปล่อยให้เขาย้าน
เขามาติดปัญหาว่าต้องมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานมีผู้ค้ำประกันจั่งซั้นจั่งซี้อุ๊ย อยู่บ้านนอกใช้คำว่าบ้านนอกล่ะอยู่บ้านนอกคือดาวน์รถยากแท้พี่น้อง
อืม
แต่พออยู่กรุงเทพนี่รถผมอัน X-Max R1 คัน หลายๆบาทเนี่ย
อืม
เอาแค่บัตรประชาชนกับ statement จั่งซี้นะผมก็เลยงงผมเลยตกใจทั้งตอนนั้นเราฟ้าวนำเซอร์ไพรส์วันเกิดมันเวลาบ่ทันแต่มื้อนี้ก็เลยตั้งใจไปโดนแล้วก็เลยคิดว่า
อืม
เอาก็ได้ มันดาวมันก็ เราสิไปยอมได้เปรียบเขามันบ่ได้ดอก
เราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นสิมาส่งเราอยู่บ่ถ้าเราอยากได้ตอนนี้น่ะ
นี่เพิ่นให้เบอร์มาอยู่เด้
ไปลองโทรไปถามเพิ่นดูซั้น
เอาเลยบ่เรา
อืม เอาเลยก็เอาถ้าคุณพ่อเห็นด้วยเห็นชอบแล้วก็รับรู้กันค่าใช้จ่ายนำกันได้ก็ตกลงเลยล่ะ
รับรู้มันก็ลำบากอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ คือพ่อกับแม่เข้าใจบ่
อืม
เข้าใจความหมายนั้นบ่ส่ำนั้นเลย
เอาลองโทรเบิ่งว่าเพิ่นสิมาส่งเราบ่พี่น้อง
45 96
โอ้ยเนาะโอ้ย
โอ้ เอ้าผู้ใดขี่ก็สิบ่มีเพจจังซี่ตั่ว้
มาแบบพี่ทอง โอ
เบิ่งได้
ของมาส่งครับ
อยู่ไสล่ะของ
ก็เติมน้ำมันเห็นจังว่าลิตรนึงแมบแมบอยู่นี่
<laughs> นี่บ่เอาคือได้ไวแท้
เขามาขายคักๆเนาะ
เจ้
สวยไหม
จี
เป็น125มันก็งามเลย
ได้รถให้แม่เฒ่าใหม่เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ได้มันได้หยังแหน่หั้นของแถมพร้อม
อยากได้เองนี่แหล้ว
บ่
พัดลมบ่ได้
ทำไมอ่ะ
มันแถมคนละอัน
แถมคนละคัน
แถมงวดแรกให้
อืม อ๋อหมายถึงเขาจ่ายแถมงวดแรกจ่ายให้ก่อนกับพัดลมสิบ่เออก็เอาแถมงวดแรกกันแล้วพัดลมมันถูกเนาะ 200-300หนึ่ง
เออมันแพงกว่า โอเคสวยงาม
โอ้วันนี้โทรลองโทรหาแม่เฒ่าดู
บอกว่างเดี๋ยวเลย
มาเอารถ
<laughs> สิเซอร์ไพรส์มาสวกว่าเอารถ ยายมาเอาของ ซื้อของมาให้วางสิมันสิเน่าวางสิ เบิ่งเด้อ
แล้วหูอยู่แล้วคันบอกแน่นอน
เป็นทรงใด มาผลไม้ ซื้อผลไม้มาให้ยายพอดี
คันคอยพูดว่ามันสิออกมาจังซี่นะคอยว่าเอาอยู่พุ่นบอกคอยเอาอยู่แต่บางพุ่นมันบ่มี
อืม ตัวท็อปด้วยพี่น้องตัวท็อปเรียบ125
แม่ เอาแม่ไปไหน แม่ว่างแล้วบ่ครับมาเอาผลไม้เดี๋ยวฮอดแล้วครับ ครับ เอามาเดี๋ยวนี้บ่หรือจังไดเนาะ บ่อันสิได้อันเตรียมไว้ให้ทาซะเนาะ
ยายเรากำลังฟังเชิงอยู่
นี่ครับผม
ฟังได้ล่ะ
เขามาเดี๋ยวนี้บ่สิได้เตรียมไว้ให้ทาเอ้ยเขามาเดี๋ยวนี้บ่แม่นหยังว่าซั่นมีหยัง
<laughs> ปกติซื้อหยังมาให้บ่เคยโทรนำเราเด้
สิว่างได้แล้ว
แล้ววางได้บัดนี้
ว่าจ้าจ้าจ้า
อืมจ้าจ้าจ้า เอาโอเคพี่น้องมาเบิ่ง
สิได้ถอดนี่ออกให้แล้วเขาแถมมาบักดีนึงนี่
เขาแถม
ก็สิได้ใส่ของอยู่ว่าใส่บ่กันบ่ได้เดี๋ยวนี้ ต้องได้ดัดแปลงเสริมเติมตืม
อืม อืม
หม่องใส่โทรศัพท์เรา
อืม โอ้ทางใต้เป็นจั่งใดทางใต้เปิดเบาะเบิ่งดู อืม
ไงอยู่
ไงโอ้กระบอก กว้างอยู่ตัวนี้
ในบักฮุงหลายหน่วยอยู่
เดี๋ยว โอ้สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ปาดแม่ข่อยเราสิบ่ดีใจดอกเราสิหนักใจ
แล้วสิหนักใจ
หนักใจย้อนว่าคือน้ำลูกน้ำเต้ารายจ่ายหลายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งกันว่าเราเห็นเราสิเป็นทรงใดค่ะ สวยบ่สวยบ่สวยตลอดเนาะ ไป
โอ้โทรศัพท์อยู่ตรงนี้
เอาเข้าโกดังก่อน เข้าโกดังไว้ก่อนเดี๋ยวยายมาเราสิมาจอดรถเราสิเห็นพี่น้องค่ะเราสิมาถามเอาของอิหยังของผู้ใดอีกนี่มันสิบ่เซอร์ไพรส์นะ ปิดประตูไว้อย่างดีพร้อมโอ้ย เฮ็ดให้มันคือบ่ เฮ็ดให้มันคือบ่ว่าเออเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นสินะ ล็อกไว้พร้อม
บ่รอบมันแรงขึ้น
เบเบสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เติมลม
เบเบ เพิ่นน่ะ พี่เมย์เพิ่นก็ดีใจเห็นเอื้อย คุณยายก็มาหาหลานแล้วนะคะ
สิมาส่งให้ พี่กับน้องเขาเล่นนำกันส่งพี่กับน้องค่ะ
พี่กับน้องเขาเล่นนำกัน
ยายนี่ผลไม้
คุณยายก็นั่งกินผลไม้อยู่เพราะว่าซื้อผลไม้มาให้เพิ่น
เมถอย
เมฟถอยเมฟหาเมฟเร็วมา เอาน้องเบิ่งน้องซะ
ไปยิงมันน่ะ
นี่ยายผลไม้
ซื้อผลไม้มาให้ยาย
เห็นผลไม้ไงอยู่พุ่น
ว่า
ให้แม่ ให้แม่
ผมนี่ล่ะ
ผู้ใดว่าว่าซั่น
ความหมายนั่น ผมตั้งใจให้แม่แต่โดนแล้ว แต่ว่ามันบ่เคาะจักเทื่อ บัดนี้รถแม่มัน
เอามีเงินอยู่บ่ลูก
หลายแนวอย่าว่าจั่งซั้น
เงินได้หลายอยู่บ่
เอาจั่งซี้
แสดงว่าเงินเหลือแม่นบ่
เอาจั่งซี้สิเว้าให้ฟังอย่าฟ้าวด่า
เออว่า
อย่าฟ้าวว่า
ไอ้ฝ่าวดา
รู้จักอยู่สิได้ยินคำนี้
ว่า
ลำบากก็แม่นอยู่แม่แต่ว่า มันสิเกิดความลำบากขึ้นอีก ถ้ารถแม่มันเป็นหยังขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ
ที่เราได้เป็นนั่นไง
ผมตั้งใจมาโดนแล้วโดนแรง
ว่า
ตั้งใจตั้งแต่วันเกิดที่2 ปีที่แล้วครับ แต่ว่าปีนี้ผมคิดว่าผมสิรับผิดชอบเองผมสิเฮ็ดงานอัดเพลง เพราะว่างวดก็บ่ได้หลายไปเรื่อยๆให้แม่อยู่ดีมีแรงแล้วก็ใช้รถกับหลานผมว่ามันอันตราย
เจริญรุ่งเรืองซั่น เอายี่ห้อเก่าบ่
หือ
ยี่ห้อเก่าบ่
คือเก่าแต่ว่าปีใหม่ขึ้น
เจริญรุ่งเรือง
ยายทูนก็สิเปิ้นเบิ่นเปิ้นเบิ่น
ได้หลายกว่าเก่า ร่ำรวยกว่าเก่าหลุยหนี้หลุยสิน
ครับ ก็สิว่า ผมยังเด็กน้อยอยู่มันลำบากก็แม่นอยู่แม่นี่คือช่วงชีวิตที่ลำบากของผม
อืม
ผมว่าผมให้แม่ผมสิได้หลายกว่านี้อยู่
อืม
ได้หลายกว่าเงินซะผมว่า
อืมอืม
อีนั่นสิโวยเลยอีนั่นน่ะ
อ่าถูก
เอานี่ละบัดนี้ไปบีบแตรมา
บีบแต่บีบแต่เจ้าของรถเพิ่นมาแล้วบัดนี้เอา
ใส่คือเก่าเบิดเลยกุญแจก็เปิดซ้ำเก่า
คันแรกลูกสาวซื้อให้คันนี้ลูกเขยได้บ่เนี่ย
โอ้
โอ้
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
สาธุยกมือใส่หัวเอาแม่ปี
สาธุ ดีละดีใจอยู่ยาย
ใจ
โอ้ยก็ดีใจ
ดีใจให้ย่างหัว
เอาผู้ไทยผู้ไทยก็สีน้ำตาไหลนำเนาะเอา
โอเค เดี๋ยวไปเล่าให้
เออย่านละหายนี่แหละ
แต่ว่ามันอยากสูงกว่าเก่าล่ะแม่
มันมีเลขกัน มันมีเลขกุญแจติ ไม่ใช่ เลขกุญแจจิบอยู่ในซองเห็นไหม
ขอเอาบัตรประชาชนไปคืนก่อน
เว็บ25บ่
25ตัวท็อป
คือเก่าเบิดเลย
ตัวท็อปย่าย
อันนี้
รุ่นใหม่
อันนี้คนที่เมียนไว้เอง ย่ามไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันหยังเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการให้เรื่องน้ำมัน
ย่ายแล้วก็สิงงว่าซื้อผลไม้มาให้กูยังจะโทรเอานะโทรเอาน้ำมากูว่าติบอก
ไว้แท้กันนะ
แล้วก็เผามาอีหลี
ผมมีเงินแต่ว่า มันดาวได้ถือผมว่ากำลังผมไหว มันบ่ได้ยากปานนั้น
นี่คือสิได้รถโก้ได้บัดนี้ นี่ขั้นเก่าแล้วพี่น้องนี่ขั้นเก่าแล้วนะคะที่ซื้อให้เราถึงโอ้10 กว่าปีแล้วค่ะแล้วยังใส่ได้ปกติคือเก่าอยู่บ่ได้พังบ่ได้ย่าง ปีน
เหลือแต่อันนี้
เพิ่นมีร้านพร้อม
มันจิแปลงใส่ลำบากจักหน่อย เดี๋ยวผมสิให้วิธีเฮ็ดให้
แก้ร้านไปนำติดอ่ะ
บ่อยากใส่มันเลย
รถใหม่บ่อยากใส่ เอ้า เจ้าก็ไว้จังซั่นก็ได้ให้มันนั่งหมองหันย่าเอาผ้าใส่เอา
เอาอัน
เหงานอนนี่บัดเนี้ย
เอาเจ้าก็เอาขาหนีบไว้ อันแนวนั้นที่ก็ซื้อให้แม่แล้วเด้แนวถูกอัน แนวมัดมันน่ะนะ
ล้อแม็กบ่ได้ย่าย
ตัวทอปพุ่นได้ยายเอาดีใจบ่ปิดคลิปแล้วนี่เอา
ใจ ใจไว้
อัดคลิปไว้เป็นที่ระลึกไว้ค่ะเบิ่งวันที่9เดือน9
9
เออ ให้ก้าวหน้าก้าวไกล โอ้คือออกถือมือแฮะ
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุเอา ขอบคุณทุกกำลังใจคอมเมนต์พี่น้องส่งเข้ามานะคะ ให้พอกันคลิปหน้าพี่น้องคะคลิปนี้ก็สำเร็จแล้วคุณยายน้ำตาแตก <laughs> เออ ดีใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะพี่น้องคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย